안녕하세요 KT.VISA입니다 วันนี้เราพาคุณลูกค้ามารับวีซ่าที่สถานทูตนะคะ ผลวีซ่าก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ผมสุรินทร์ครับ
อ่าวัชรพลครับ
กนกพรค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
ผมผมสี่สิบสามครับ
ผมยี่สิบสองครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับเป็นวีซ่าประเภทอะไรคะ
ยี่แปดครับ
เพราะอะไรคะถึงตัดสินใจ ยื่นขอวีซ่า E แปด นะคะ
เพราะอยากไปทำงานเกาหลีครับ
ค่ะ ในการยื่นวีซ่าค่ะ คุณลูกค้ามีญาติ ญาติอยู่ที่เกาหลีด้วยไหมคะ
ใช่ครับ มีญาติเป็นอยู่ที่เกาหลีครับ
ค่ะ และในการยื่นวีซ่าค่ะ รอผลวีซ่านานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ
คุณลูกค้ารู้สึกประทับใจอะไรในบริการของ KT.VISA บ้างคะ
ใส่ใจลูกค้าดีครับ
นี่ครับ แต่ก็เอกสารก็ครบถ้วนดีรวดเร็วดีครับ
ค่ะ ลูกค้าเห็นสื่อต่างๆของเราจากทางไหนคะ
อ๋ออ๋อมีคุณน้าแนะนำมาให้อีกทีอะครับ
เคสของคุณลูกค้านะคะ ก็คือมีญาติที่เกาหลีเชิญเข้าไปนะคะ เชิญเข้าไปโดยโดยญาตินะคะถือวีซ่า เอฟ หก เป็นวีซ่าแต่งงานนะคะ แล้วก็เชิญคุณลูกค้าเข้าไปด้วยวีซ่า E แปด ค่ะ คุณลูกค้าอยากแนะนำอะไรให้กับท่านที่สนใจทำวีซ่า E แปด ที่มีญาติอยู่ที่เกาหลีเชิญเข้ามาทำวีซ่า E แปด บ้างคะ
ก็อยากให้มาทำงานเหมือนกันครับ
อยากให้เข้าไปแบบถูกกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเข้าไปแบบถูกกฎหมายถ้าเอกสารเราครบอะไรมันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ KT.VISA ก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ